สวัสดีครับ อู่วอครับ อู่วอเช่นเคยนะ เดิมๆ เสียงเดิมๆ ครับ วันนี้เสร็จไปอีกคันหนึ่งเป็น Honda Wave 125 ซีซีครับ เป็นเครื่องยนต์ใหม่ เป็นเครื่องนำเข้าครับ เป็นเครื่องนำเข้าจากต่างประเทศ มีสตาร์ทมือ มีสตาร์ทมือ แล้วก็มีอินวอย มีอินวอยในคุมเครื่อง ไม่ผิดกฎหมาย ไปอยู่จังหวัดไหนก็ได้ ไม่ผิดกฎหมาย ไม่มีเล่มทะเบียน แต่มีอินวอยในการนำเข้าไป มีใบเสียภาษี ชื่อเจ้าของรถนะครับ ยืนยันตัวเองได้ว่าไม่ผิดกฎหมายครับ สวยครับ อันนี้สีเขียว เขียวทหารแก่ๆ มีเหมือนเดิมทุกอย่าง อ่ะ มอสขึ้นเลยครับ คันนี้ลูกค้าสั่งเบาะ เพื่อที่จะนั่งไม่เจ็บก้น อ่ะ สตาร์ทมือเลย อ่ะ เดินหน้าธรรมดา โอเค เอาถอยหลังธรรมดา โอเค เดินหน้าสโลว์ รอบจะเพิ่ม รอบจะแรงขึ้น โอเค ถอยหลังสโลว์ โอเค อันนี้คือมันมีเกียร์มัน 1 2 3 4 เหมือนปกติทุกอย่าง อ่ะ ไฟเลี้ยว อีกข้างหนึ่ง อ่ะ ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟหรี่เหมือนเดิม เนี่ย นี่ไฟหรี่นะ ไฟตำแหน่งบอกเกียร์ว่างครับปกติ เกียร์ว่าง อันนี้ระบบเบรกมือ เบรกมือ เรากดไว้เวลาเราล็อก อ้าว กดปล่อย โอเค บรรทุกน้ำหนักได้ก็อย่างต่ำ 500 โลนะครับ ที่ทุกก็อยู่ ที่เหลือลูกค้า เอาเลี้ยวซ้าย ที่เหลือลูกค้าต้องเทคนิคในการขับเอง ข้างลงระบบเบรกก็เป็นเบรกน้ำมันเหมือนรถกระบะทั่วไป ทุกอย่างเหมือนรถกระบะหมด <coughs> นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามอู่วอ สำหรับคันนี้จะไปคุระบุรีพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ